Drip Marketing Honkai Star Rail ง่ายๆก็มีตัวละครใหม่แล้วนั่นแหละ ซึ่งจะมีใครบ้างไปดูกันเลยครับ ตัวละครแรกคือทิบบี้ธาตุควอนตัมผาดประสาน ซึ่งนี่คือตัวละครตัวที่ 3 ที่มีโมเดลเป็นเด็กต่อจากฮุกแล้วก็ไปลู่ จนถึงตอนนี้ผมว่ายังหวังว่าจะได้เห็นตัวละคร Playable ที่เป็นชาวเพปชี่อยู่นะครับ แต่ก็นั่นแหละก็ต้องรอต่อไป เฮ้ย โอเคกลับเข้าเรื่องตัวละครใหม่ก่อน โดยทริปบี้นั้นตามเนื้อเรื่องเหมือนจะเป็นผู้ส่งสาร และมีความสามารถในการแยกร่างได้ถึง1,000ร่าง แต่หลักๆก็จะมี 3 ร่างตามที่เห็นในภาพนี้เลยครับ ซึ่งแต่ละร่างอ่ะเท่าที่ผมสังเกตนะ ดูเหมือนชุดจะเป็นชุดเดียวกันนะ ส่วนที่แตกต่างก็น่าจะเป็นทรงผมกับตำแหน่งของดอกไม้บนหัวนั่นแหละครับ โดยแต่ละร่างก็จะมีชื่อเป็นของตัวเองด้วย ซึ่งที่อยู่ตรงกลางก็คือทิบบี้ส่วนอีก2คน ผมไม่รู้ว่าคนไหนชื่ออะไร แต่จะขึ้นชื่อของ 3 คนให้ นี่ ในส่วนของดีไซน์ก็เป็นตัวละครที่มีดอกไม้แล้วก็ปีกประดับตามตัวเพียบเลย เนื่องจากแอมโฟเรสเป็นดาวที่มาในธีมของกรีกโรมันใช่ไหม ดังนั้นตัวละครอ่ะ มันก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับกรีกนั่นแหละ นอกจากนี้ตัวละครจากเอมโฟเรียสก็เหมือนจะมีการอ้างอิงไปถึง 13 วีรชนผู้ไล่ตามเพลิง ซึ่งเป็นกลุ่มตัวละครจาก Honkai Impact Third ด้วย ก็ขอเริ่มจากฝั่งกรีกก่อนแล้วกัน ถ้าดูดีไซน์ก็มีความคล้ายคลึงกับเทพอีรอส ไม่รู้จักละสิ ถ้าพูดอีกชื่อนึงที่ถึงบางอ้อแน่นอน ซึ่งก็คือคิวปิดเทพแห่งความรัก เพราะตัวของทริปบี้อ่ะมีดีไซน์เป็นเด็กที่มีปีกติดอยู่ที่หลัง ก็เลยทำให้มีความคล้ายกับเทพคิวปิดเนี่ยแหละครับ แต่ผมว่าไม่ใช่แค่นั้น เพราะส่วนตัวผมคิดว่าทริปบี้เนี่ยน่าจะมีการอ้างอิงมาจากเทพอีกองค์หนึ่ง ซึ่งก็คือเฮอร์เมสหนึ่งใน 12 เทพแห่งโอลิมปัส ถามว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนั้น ก็เพราะว่าตามข้อมูลที่ปล่อยออกมาทริปบี้เป็นผู้ส่งสารใช่ไหมครับ ตัวของเฮอร์เมสก็ถือว่าเป็นเทพแห่งการสื่อสาร มันคล้ายกันตรงนี้แหละ และอีกจุดหนึ่งที่มันชัดเจนไปเลยก็คือ รองเท้าติดปีกของทริปบี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งไอ้รองเท้าติดปีกเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเทพเฮอร์เมสเช่นกัน หรือไม่แน่ทริปบี้อาจจะมีการอ้างอิงมาจากคิวปิดแล้วก็เฮอร์เมสเลยก็ได้ ในส่วนของ 13 วีรชนผมเคยพูดไปในคลิปคลิปหนึ่งนี่แหละ และผมบอกว่าตัวละครเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับเซนาดีนาซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับ 13 วีรชนเลย และถ้าถามว่าทริปบี้คล้ายกับใครมากที่สุดใน 13 วีรชน คนส่วนใหญ่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าคล้ายกับตัวของวิววีที่สุด เพราะว่าตัวของวิววีอ่ะมีหลายบุคลิกใช่ไหม ก็เหมือนกับตัวของทริปบี้ที่สามารถแยกร่างได้แบบหลายๆร่าง และดูเหมือนว่าแต่ละร่างจะมีบุคลิกของตัวเองด้วย และตัวละครที่ 2 ก็คือไมเดย์ตัวละครธาตุจินตภาพผ่าทำลายล้าง เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มาในธีมของนักรบแบบจ๋าๆเลยก็ได้ครับ ซึ่งดีไซน์ก็เคยพูดไปแล้ว แต่ขอพูดอีกทีว่าตัวละครเนี่ย ดีไซน์คล้ายกับกิลกาเมสจากซีรีส์ Fate มากเลย ชุดเกราะสีทอง รอยสักสีแดง ผมทองเหมือนกันด้วย คือแม่งคล้ายกันสุดๆไปเลยอ่ะ มันจะไปเกี่ยวกับเรื่องการ collab ระหว่าง Honkai Star Rail กับ Fate หรือเปล่า มันน่ารู้ตรงนี้แหละ และดีไซน์ของไมเดก็ชัดเจนมากเลยครับว่ามีการอ้างอิงมาจากเทพเอเรสหนึ่งใน 12 เทพแห่งโอลิมปัส และเป็นเทพแห่งสงคราม และพวกทหารในภาพ art อ่ะ ชุดเกราะที่ใส่อยู่ก็เหมือนจะเป็นชุดเกราะของชาวสปาร์ตาด้วย ซึ่งชาวสปาร์ตานั้นก็เป็นกลุ่มคนที่นับถือเทพเอเรส ก็เลยยิ่งชัดเจนเข้าไปอีกว่าตัวของไมเดย์อาจจะมีการอ้างอิงมาจากเทพเอเรสจริงๆ ในส่วนของ 13 วีรชนก็น่าจะมีการอ้างอิงมาจากตัวของฟูหัวร่างไฟเนี่ยนะครับ เพราะตามข้อมูลที่ปล่อยมาของไมเดย์ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้เป็นอมตะ ก็สอดคล้องกับตัวของฟูหัวที่เป็นผู้เป็นอมตะเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ คิดเห็นยังไงกับ 2 ตัวละครนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ